สวัสดีค่ะ นกไดซ์นกอินเมกาค่ะ ก็กลับมาเจอกับนกอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ เดินอยู่ในป่าแบบนี้นกมาหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปหาเห็ดกับนกกันค่ะ เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ ขอนนี้นกยังไม่เคยเจอนะคะ เป็นขอนใหม่นะ ขอนแรกแหกหมานจ้า ขอนแรกแหกหมาน อุ้ยสวยสวย สวยมากค่ะ มีทากน้อย อ๋อ โอเค โอเค เก็บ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  อุ้ย เจอทากตัวใหญ่ดีนะ ก้มมองก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเฉือนโดนทาก อืม ดีนะก้มมองนี่เห็นไหมทาก โอ้มีอีกตัว โอ้โอ้โอ้ดีนะ ดีนะไม่เฉือนโดนตัวนั้นอีกตัว อืม มีกิ่งหนามนะเนี่ย โอ้ยหนาม โอ้ย ไม่อยาก ไม่อยากตัดโดนทากเลย แล้วอยู่ในวงล้อมของหนามอีก มีอยู่บนยอดตอแห้งๆ นี่แต่ตรงโคนไม่แห้งนะ ถ้ามีทากก็ต้องขอโทษด้วยนะ นั่นไงมีทาก มีทากอยู่ตรงนั้นนะนั่น โหสวย เนี่ยค่ะ โตเชียว อืม อุ้ยอันนี้ดอกกำลัง กำลังอ่อนๆนู่นขึ้นขึ้นไปสูงนู่นเลย สวยค่ะ อือหือ ดอกขนาดนี้กินกำลังอร่อยค่ะ หวาน ดูเหมือนแห้งแต่ว่า ไม่ได้แห้งขนาดนั้น ยังมีความชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื่น ยังมีความชุ่มชื่นนะคะ ตรงนี้สวยมากค่ะ ดอกกำลังอ่อนๆนะคะ ยาวไปนู่นเลย แต่ว่ามันรก ตรงนั้นก็ ตรงนั้นดอกบานใหญ่ คือมันตั้งกล้องไม่ได้ด้วยแหละ ได้อันนี้ นี่ ได้อันนี้ สวย เนี่ย นี่ สวย ตรงนู้นก็มีอีก โอ้ย เยอะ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 โอ้ โอ้ ใน ตรงนู้นอีก โอ้เยอะเยอะ เอาอันสูงนี่ก่อน ตัดหน่อยนึงนะคะแล้วก็งัด อืม สวยมาก นี่เหลือดอกเล็กติดไว้ อืม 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 เดี๋ยวจะไปดูข้างในตรงนั้น โอ้ สวย คือนกเห็นอยู่บนตอนะ แต่ว่ามันมันแก่แล้ว แต่นกอยากจะให้เพื่อนๆดู เพราะว่ามันสวย <laughs> ถึงแก่แล้วแต่มันก็สวย แต่นกจะไม่เก็บนะ นี่สวยมากเลย ดูความความใหญ่ ความใหญ่อลังการ สวยมาก ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มี นี่ก็มี นั่นก็มี อ่อนๆ คือตอนนี้นกเหนื่อยมากเลยนะคะ อาจจะได้ยินเสียงหอบ เหนื่อยค่ะ ตะมุตะมิเต็มไปหมดเลย อันนี้กำลังน่ากินค่ะ โอ้โห ยาวไปนู่น สวยมาก หล่น เดี๋ยวเก็บ ขอนนี้เขาสวยมากๆเลยค่ะ ขอนใหญ่แล้วก็เปลือกเนี่ยค่ะ เปลือกหนาแน่นมากเลย เขายังเป็นขอนให้เห็ดเกิดได้อีกเยอะเลยค่ะ ขอนนี้ โอ้โห เมื่อกี้นกเก็บอยู่ฝั่งนู้น พอมาฝั่งนี้ โอ้โห น่ะ เห็นแล้ว เห็นมาแต่ไกล ของัดนะคะ พอดีนกลุยเข้ามาตรงนี้แล้วนกไม่ได้เอามีดเข้ามานะคะ อขออนุญาตงัด นี่ คือสวยเลือกได้นะคะ ตอนนี้เพราะว่าเห็ดเยอะมากค่ะ เอาเฉพาะสวยๆ อันนี้เอาเหอะ สวยอยู่ อืม สวยอยู่ ตรงนี้อีก ก็นกจะขอปิดคลิปนี้ตรงขอนเห็ดขอนนี้นะคะ เพราะว่านี่ค่ะ ถุงนี้เต็มถุงแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปนี้อีกแล้วนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ดิ้งๆ ให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย